ครับ สวัสดีพี่น้อง คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนนะครับผม วันหยุดนะครับพี่น้อง กะมาอัปเดตนะครับ ถ่ายควายนะครับ อยู่คอกเจ้าของ ถือโอกาสนี้ลงให้พี่น้องได้ชมกันนะครับพี่น้องนะครับ อาจจะมาคุยนะครับ ข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับผม เมื่อวานกะไปเบิ่งราคาควายอยู่ตลาดมานะครับพี่น้อง อยู่ตลาดร้อยเอ็ดเนาะ วันศุกร์ตอนเย็นนะครับ ไปเบิ่งกะ ช่วงนี้ตลาดทางอุบลเนาะ มันเกิดโรคระบาด กะปิดด่าน ปิดตลาดเนาะ งัวควายกะเข้ามาตลาดร้อยเอ็ดหลายนะครับผม คนขาย ทั้งคนขายทั้งคนซื้อนะครับ พ่อค้าเวียดนามนะครับผม กะหลั่งเข้ามาตลาด โอ้ เมื่อวานขนาดตอนแลงนะครับ วันศุกร์ตอนแลงนี่ก็จะเป็นยังม่อนมื้อที่ตลาดเปิดนะครับผม แต่ว่าก็สามารถซื้อขายกันได้ แต่อันเคลื่อนย้ายออกบ่ได้เนาะ วันศุกร์ตอนแลงนะครับ จริงๆก็ตลาดวันเสาร์ยามมื้อเช้านะครับผม ตลาดนี่ของร้อยเอ็ดเนาะ แต่ว่าคนนี่เต็มเลยนะครับผม งัวควายก็เต็มนะครับ พ่อค้าเวียดนี่ก็เต็มเลยนะครับ อยู่นำข้างทางรอขึ้นรถจับเชือกซื้อนะครับ ก็สีสีซื้อกันหลายนะครับผม เมื่อวานถือว่าคึกคักนะครับผม ควายตัวดีตัวงามกะราคาผมว่ากะราคาดีอยู่นะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ราคาก็ 50,000 60,000 อยู่ครับ แม่ลูกนะครับ ตัวงามๆแม่สาวก็ 40,000 30,000 กว่านะครับผม ตัวน้อยงามๆก็ 20,000 กว่านะครับผม แต่ว่าควายเนื้อควายโครงก็ราคาถูกนะครับ ถูกคือเก่านะครับผม หมื่นกว่าบาท 20,000 กว่าบาทนะครับ พวกควายเนื้อควายโครงนะครับ ควายบ่งามเนาะ เอาง่ายๆควายบ่งามนะครับผม ก็ราคาถูกคือเก่า แต่ควายงามก็ 150 กว่านะครับ แม่บอกแม่พันธุ์ ผู้ใดหาก็ไป ถือว่าเป็นตาซื้ออยู่นะครับผม แต่ผมว่าราคาดีอยู่นะ ผู้ซื้อก็โอเคนะครับ ผู้ขายก็ถือว่าโอเคนะครับผม ราคานี่ก็ถือว่าราคากลางๆอยู่นะครับผม บ่แพง 150 กว่า คันซื้อไปเลี้ยงเอาลูกก็ถือว่าได้เกรดดีเลยนะครับผม สูง 150 กว่านะครับผม ราคา 50,000 กว่าบาทนะครับ 50,000 กว่าบาทสำหรับควายสูง 150 กว่าซุมื้อนี้นะครับผม นะครับ แม่ลูกก็ 140 กว่าก็ราคา 50,000 นะครับ แม่ลูก 40,000 ปลายจั่งซี้นะครับผม ก็พอเลี้ยงนะครับ งามเลยล่ะนะครับผม ถือว่าเกรดกลางๆ ถือว่าเกรดควายงาม ควายเลี้ยงควายงามเฮานี่แหละนะครับผม พอซื้อนะครับผม ผู้เลี้ยงนะ ผู้ซื้อไปเลี้ยงนี่พอซื้อ คันซื้อไปเฮ็ดหน่อเฮ็ดแนวเนาะ ซื้อไปเลี้ยงเอาลูกจั่งซี้ ผมว่าพอซื้อได้เกรดแม่พันธุ์ดีเลยนะครับผม เกรดดีเลยนะครับผม ราคานี้นะครับ งามนะครับ งามพร้อม อ้วน เนื้อหนังดีงามนะ ลูกก็โอเคนะครับ ซ่าผมเบิ่งนะครับผม แล้วก็ทั้งที่ผมเบิ่งในคลิปเนาะ ในโซเชียลที่เพิ่นลง เพิ่นไปถ่ายลงนะครับ ผมเบิ่งก็ถือว่าราคาดีอยู่นะครับผม ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะครับผม บ่ได้ถูกมากนะครับ แล้วก็บ่ได้แพงจนเกินไปนะครับ แล้วก็คนก็หาซื้อเลี้ยงหลายนะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่ว่างเนาะ พื้นที่ว่างแล้วก็ได้เงินขายข้าวจั่งซี้นะครับ คนเข้าไปซื้อเลี้ยงก็หลายนะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคาก็กระตุ้นขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับ ราคาควายเลี้ยงควายงามนะครับผม ส่วนควายเนื้อก็ซื้อขายกันอยู่ตลอดนะครับผม เพราะว่าพ่อค้าเวียดนามก็เข้าทุกนัดนะครับ สัปดาห์ก่อนผมกลับบ้านเนาะ แต่ว่าผมแล่นทางเส้นมุกนะครับผม ขากลับมาจากอุบลมาสารคาม ผมแล่นเส้นมุกนะครับ โอ้ รถ 10 ล้อนี่ 10 พ่วง นับได้ 10 พ่วงนะครับ ควายเต็มนะครับ น่าจะพ่อค้าทางลาวนะครับผม อันนี้ครับ บ่ต่ำกว่านัดละ 10 พ่วงนะครับผม ตลาดใหญ่ๆนะครับผม ส่งออกควายนะครับผม ส่งออกควายนะครับ นี่แหละครับ ขนาดส่งออก โอ้ มาหลายเดือนแล้วนะ เป็นปีแล้วนะครับผม ตั้งแต่ด่านเปิดนี่ ส่งออกเป็นปีแล้วนะครับผม ควายก็ยังเต็มสนามคือเก่านะครับผม ควายนี่เต็มสนามคือเก่านะครับผม เบิ่งนะครับผม เนี่ยครับ พื้นที่ว่าง ช่วงนี้ก็ยังพอมีหญ้าแหน่จักหน่อยนะครับผม นำไฮ่นานะครับผม มีหญ้าพอได้เล็มนะครับผม นี่ครับ แม่พันธุ์ก็สี่ตัว ผสมไปนะครับ แม่สาวก็ผสมแล้วนะ พวกนี้ก็น่าจะผสมแล้ว มันปล่อยผสมแบบธรรมชาติเนาะ บ่ได้แบบว่าผสมเทียมนะครับ ปีนี้ก็ผสมจริงเลยนะครับ ใส่พ่อพันธุ์อยู่คอกเจ้าของผสมเบิดเลยนะครับ นี่ครับ ก็บ่ได้ตรวจท้องพร้อมนะครับผม ก็เอาแบบธรรมชาติเลย ให้พ่อพันธุ์จับสัตว์เอานะครับผม ท้องหรือบ่ท้องนะครับ คันบ่ท้องมันก็ต้องเป็นรอบสัตว์มา มันก็ต้องขึ้นผสมอีกนะครับผม ถ้าบ่ท้องนะครับผม ก็ใส่แบบธรรมชาติเลยนะครับผม ส่วนแม่สาวก็ทับไปแล้วสัปดาห์ก่อนนะครับ ขึ้นทับไปสามเทื่อ ปล่อยทับแบบธรรมชาติเอาจนเซาเลยนะครับ เนี่ย แม่สาวเนี่ย ยังบ่ครบ 3 ปีนะครับ 2 ปีกว่านะครับผม 2 ปี 8 เดือนนะครับผม 2 ปี 8 เดือน 9 เดือน ให้แม่สาวตัวนี้ ลูกสาวภูเขาไฟนะครับผม เดือนมีนาครับ จังสิครบ 3 ปี แม่สาวตัวนี้นะครับ ส่วนพ่อพันธุ์นี่ก็ เดือนมีนาก็สิครบ 4 ปีนะพ่อพันธุ์ตัวนี้ ลูกบิ๊กอุทัยนะครับ นี่แหละครับ ผมใส่เป็นพ่อพันธุ์นะครับผม ผสม ใส่เป็นพ่อพันธุ์ผสมแม่พันธุ์อยู่คอกในปีนี้นะครับผม เนี่ยลูกบิ๊กอุทัยนะครับ เดือนมีนาก็จะครบ 3 ปีนะครับ เอ้ย ครบ 4 ปีพ่อพันธุ์นะครับ ส่วนแม่สาวก็มีนาก็ครบ 3 ปี ทับแล้วนะครับ นี่แหละครับ ใส่พ่อพันธุ์ตัวนี้แหละครับ ตัวน้อยๆนี่ก็บักเพชรเจริญโชคผม ลูกชายบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ 9 เดือนครับนี่ 9 เดือนนะครับ สนสะพายแล้วนะครับ สูบๆเนี่ยจักหน่อยนะครับ สงสัยจะเริ่มหย่านมแล้วนะครับ เริ่มเซานมนะครับ แม่เริ่มสิบ่ให้กินนมแล้วนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงธรรมชาตินะครับ พ่อพันธุ์ก็ใส่แบบผสมจริงนะครับผม ผสมจริงตามธรรมชาติเลยนะครับผม บ่ติดกับผสมใหม่จังซี่นะครับ ให้มันผสมกันเองนะครับ ให้มันเช็คสัดเช็คท้องกันเองนะครับ ปีนี้ก็ลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนค่าผสมนะครับ ลงทุนแต่ซื้อฟางนะครับ ซื้อไว้ 300 กว่าก้อนนะครับ ก้อนละ 13 บาทนะครับ ปีนี้ลงทุนประมาณนี่แหละครับ 4,000 เกือบ 5,000 นะครับ เกือบ 5,000 ปีนี้ลงทุนในการซื้อฟางนะครับ น่าจะจุบอยู่ น่าจะครบปีอยู่นะครับ ผ่านถึงฮอดอีกปีหนึ่งน่าจะผ่านได้ เพราะว่าปีนี้ควายบ่หลายนะครับพี่ๆ ควายบ่หลายนะครับ ปีนี้ เหลืออยู่เจ็ดตัวนะครับ เหลืออยู่เจ็ดตัวนะครับ เจ็ดตัว ตัวน้อยหนึ่งนะครับผม กับรุ่นเนี่ยบ่ถึงขวบตัวหนึ่งอะ ตัวใหญ่ๆก็ห้าตัว น่าจะกินบ่ค่อยเยอะนะครับ ปีนี้ ฟางน่าจะบ่เปลืองปานใดนะครับ ปีกายนี้เก้าตัว เก้าตัว 10 ตัวนะครับ เก้าตัว 10 ตัวนะครับ ปีกายนะครับ นี่ครับ พื้นที่ก็ปล่อย นี่เล็มหญ้านำทุ่งนา ตอนนี้หญ้ามันยังเหลือนะครับ หญ้ามันยังบ่ทันแห้งแล้งปานใดนะครับ หญ้าพื้นใต้ตอฟางก็ยังพอมีอยู่นะครับพี่ๆ ส่วนตัวนี้ก็ควายน้อย ลูกน้ำเชื้อกรมนะครับ 3 เดือน บ่ไปบ่มานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้หลานเงินอุทัยนะครับ แม่พันธุ์ครับ อยู่คอก เริ่มนะครับ ตัวนี้เริ่ม ปีหน้าก็จะเป็นควายเต็มควาย เบิ่งสันคอนะครับ เบิ่งคอหนาปึ๊กเลย สายเงินอุทัยนะครับ คอหนา ไหล่ตรงนะครับ จุดเด่นไหล่ตรง ไหล่ตรงทรงสี่เหลี่ยมนะครับ จุดเด่นของสายเงินอุทัย เนื้อหนังดี งามนะครับ บิ๊กอุทัยนี่ทรงลูกงามครับ นี่แหละครับพี่ๆ บรรยากาศนะครับ ตอนแลงๆ บ้านเฮานะครับ เลี้ยงควาย ปล่อยควายนะครับ ล่ามนะครับ ส่วนมากก็ล่าม ล่ามเบิดมื้อเลยนะครับ ล่ามแค่ย้ายหลักนะครับผม ย้ายหลักใหม่ ยามเช้าฝั่งหนึ่ง ยามช่วงเช้าฝั่งหนึ่ง แล้วก็ช่วงบ่ายฝั่งหนึ่งจั่งซี้นะครับ ครับ เลี้ยงย้ายที่ไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ย มันพื้นที่หลายนะครับผม นาเขาเจ้านะครับ นาเพิ่นดอก แต่ว่าเพิ่นก็ให้เลี้ยงนะครับ ควายมันบ่หลายโต แม่สาวนี่ปีหน้าคันแม่นติด น่าจะได้เห็นผลงานนะครับ ปีหน้านี่ ปีหน้านะครับผม อ้วนดีนะครับ เนื้อหนังดีควาย แต่ว่าคันออกลูกแล้วมันก็ผอมนะครับ คันมันให้นมลูกมันก็ผอมควาย แต่ว่าโดยธรรมชาติก็คือช่วงสาวนี่มันจะอ้วนดี แบบสาวเริ่มเป็นวัยเจริญพันธุ์จั่งซี้นะ กำลังเจริญเติบโตจั่งซี้ แม่นกำลังสิเต็มสาวนี่จั่งซี้ เนื้อหนังดี ผิวดี ช่วงที่งามนะครับ บักผู้นี่ก็ทับไปแล้ว ทับดากอนทับไปแล้วนะครับ นี่มาเบิ่งลูกเพาะ แม่พันธุ์นี่ก็จักติดบ่ติดนะครับ มันผอม ลูกเพาะเบิ่งครับ ลูกบิ๊กบุรีรัมย์ เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ในชั้นต่อไปนะครับ ตัวนี้ เบิ่งแววมันเป็นตาคือนะครับ ก็เลยเก็บไว้ เป็นตาใหญ่นะครับผม นี่น่าจะคันแม่นติดกับปีหน้าก็สี่ตัวนะครับ ท้อง จะได้ลูกควายสี่ตัว ถ้าแม่นติดเบิดนะครับ ถ้ามันบ่มีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ บ่มีปัญหาเรื่องมดลูก ปีหน้าก็น่าจะได้ลูกควายสี่ตัว คันตัวละหมื่นก็ 40,000 นะครับ คิดง่ายๆนะครับ รายได้ในปีหน้านะครับ ในปีถัดไปว่าปีหน้าออก ปีถัดไปเลี้ยงอีกปีหนึ่งจั่งขายได้เนาะ โอเคครับพี่ๆ ก็มาถ่ายพี่ๆได้ชมบรรยากาศประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาควายเข้าคอกแล้วนะครับผม เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ